มนุษย์จะสามารถหยุดยั้งเชื้อรามรณะให้ไม่แพร่กระจายทั่วโลกได้หรือไม่ ผู้คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนำมาซึ่งภัยธรรมชาติอย่างเช่นไฟป่าและอุทกภัยอย่างรุนแรง ซึ่งสร้างความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือนรวมทั้งพืชผลทางการเกษตร แต่มีน้อยคนที่จะทราบว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ยังทำให้โรคร้ายที่เกิดจากเชื้อราแพร่กระจายและลุกลามไปยังภูมิภาคบางแห่งของโลกที่เคยมีอากาศหนาวเย็นทั้งที่เชื้อราไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในภูมิภาคนั้นมาก่อน งานวิจัยชิ้นใหม่จากมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ของสหราชอาณาจักรชี้ว่าเชื้อมรณะที่ทำให้ประชากรโลกในเขตร้อนล้มป่วยและเสียชีวิตเป็นจำนวนหลายล้านคนต่อปี อาจแพร่ระบาดลุกลามมายังภูมิภาคยุโรปในเร็ววันนี้ และจะกระจายตัวไปยังซีกโลกเหนือได้มากขึ้น หากภาวะโลกร้อนยังคงทวีความรุนแรงต่อไป คาดว่าเชื้อราแอสเพอร์จิลลัสซึ่งทำให้เกิดโรคปอดอย่างรุนแรงจนสามารถฆ่าชีวิตผู้คนได้นั้น ปัจจุบันมีผู้เสียชีวิตจากเชื้อราดังกล่าวถึง หนึ่งจุดแปด ล้านรายต่อปี ผู้เชี่ยวชาญยังคาดว่ามันจะแพร่ลามจากภูมิภาคอเมริกาใต้และแอฟริกาขึ้นสู่พื้นที่ทางตอนเหนือในไม่ช้า โรคเชื้อรานั้นมีหลายแบบ ตั้งแต่โรคอาการที่ไม่รุนแรงและแค่สร้างความรำคาญเล็กน้อย อย่างเช่น โรคน้ำกัดเท้า ไปจนถึงโรคร้ายแรงที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตอย่างการติดเชื้อในกระแสเลือดหรือในสมอง ซึ่งทำให้ผู้ป่วยถึงตายได้